สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ครูเก๋นะคะ คลิปนี้ครูเก๋จะมาสอนทำดอกไม้กระดาษแบบกลีบหยักสวยๆแบบนี้นะคะ มีขั้นตอนและวิธีการทำไม่ยุ่งยาก สามารถทำได้ทุกคนค่ะ สิ่งที่เราจะใช้วันนี้ก็คือกระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจำนวน 3 แผ่น 1 2 3 แบบนี้นะคะ ขนาด 9x9 เซนติเมตรค่ะ กรรไกร กาวลาเท็กซ์ ผ้าขนหนูพื้นเล็กๆ และไม้บรรทัดค่ะ มาดูขั้นตอนแรกนะคะ เราจะพับกลีบดอกไม้ของเราก่อน ทีละแผ่นนะคะ ให้เพื่อนๆพับ กระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับอีกครั้งหนึ่งค่ะ กดแล้วรีดให้เรียบ กางออกนะคะ แล้วพับให้เป็น3ส่วนเท่าๆกัน แบบนี้ แบบนี้ ถ้าไม่เท่าให้เพื่อนๆใช้มือดันนะคะ ดันจัดกระดาษให้เท่ากัน ได้แบบนี้แล้วรีดค่ะ แล้วพับ แบบนี้ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้าน จากนั้นให้เพื่อนๆใช้กรรไกรตัดเป็นรูปกลีบดอกไม้แบบนี้นะคะ โค้งๆแบบนี้ ตัดที่มุมตรงนี้นะคะ ก็จะได้กลีบดอกไม้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันทั้ง3แผ่นค่ะแบ่งกระดาษเป็น3ส่วนเท่าๆกัน ใช้มือดันให้เท่ากันนะคะ รีดให้เรียบ พับเข้ามาหาตรงกลาง จะได้ลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วมาตัดที่มุมด้านนี้เพื่อทำเป็นรูปกลีบดอกไม้แบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ถนัดเกี่ยวกับการตัดก็สามารถที่จะวาดเป็นรูปกลีบดอกไม้ไว้ก่อนก็ได้นะคะ แผ่นสุดท้ายทำเหมือนกันค่ะ พับเป็นสามเหลี่ยม พับเป็นสามเหลี่ยมอีกครั้งหนึ่ง แบ่งกระดาษเป็น3ส่วน รีดให้เรียบ พับกระดาษเข้ามา ได้แบบนี้ แล้วพลิกมาตัดด้านนี้นะคะ ให้เป็นรูปกลีบดอกไม้ แบบนี้ค่ะ เมื่อได้3แผ่นแบบนี้แล้วนะคะ ให้เรากางออกเลย แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้ผ้าเช็ดหน้าหรือว่าผ้าขนหนูผืนเล็กๆนะคะ มาเป็นตัวช่วยในการ พับ ทำ กลีบดอกไม้ให้หยักนะคะ เราวาง ไม้บรรทัดนะคะ ลงไปบนผ้าเช็ดหน้าแบบนี้ แล้วใช้สีชมพูก่อนนะคะ วาง กลีบดอกไม้ของเราลงไปตามรอยพับนะคะ วางลงไปเลย วางลงไปบนสันของไม้บรรทัด แล้วให้เราใช้ ผ้านะคะ กด จับแล้วกด ไว้ที่ปลายกลีบดอกไม้นะคะ แล้วใช้มืออีกด้านหนึ่งนะคะ ดันเข้าไปค่ะ จับที่กระดาษแล้วดันเข้าไป แบบนี้เราจะได้แบบนี้นะคะ เราจะได้กลีบดอกไม้ลักษณะแบบนี้ ทำเหมือนกันค่ะ ด้านนี้จับ ผ้าแล้วกดนะคะ แล้วใช้มือด้านนี้นะคะ จับที่กระดาษแล้วดันเข้าไปนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปทำทีละคู่นะคะ พับตามรอยก่อน พับตามรอยของเราที่ทำไว้ก่อน จับใช้ผ้า ดันเข้าไปค่ะ ถ้ามันไม่ได้เราก็สามารถที่จะทำซ้ำได้นะคะ ค่อยๆทำ แบบนี้ ตัวนี้จะขั้นตอนจะเยอะนิดนึงนะคะ อ๋อ ถ้าทำแรงก็ระวังจะขาดด้วย ต่อไปค่ะ คู่สุดท้ายแล้ว ค่อยๆดันเข้าไปนะคะ ทำแรงก็จะขาดเหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นนะคะ เราค่อยๆใช้มือเราดันเข้าไป ตัวนี้จะได้แล้วนะคะ มีแอบขาดนิดนึง แต่ไม่เป็นไรนะคะ ใช้ได้เหมือนเดิม จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ให้เราเก็บไว้ก่อน แล้วมาทำ แผ่นนี้ค่ะ ทำเหมือนเดิม นี้จะค่อยๆไปนะคะ เพื่อนๆจะได้ ทำเป็นได้ทุกคนนะคะ ค่อยๆดูไปนะคะ ไปทีละคู่ค่ะ พับเข้ามาก่อน วาง แล้วดัน ใช้มือด้านนี้ ล็อกกระดาษ แล้วดันด้านนี้นะคะ ดันด้านนี้ ถ้ายังไม่สะใจ ถ้ายังอยากไม่พอก็ทำซ้ำอีก ค่อยๆดันนะคะ โอเค แผ่นที่2ได้แล้วค่ะ เก็บไว้ก่อนนะคะ ต่อไป แผ่นสุดท้ายค่ะ พับ จับ ดันค่ะ จับ แล้วก็ดันค่ะ ทีละคู่นะคะ ด้านนี้ก่อนดีกว่า พับ วาง จับ ดัน อันนี้แผ่นสุดท้ายเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เหมือนกัน อันนี้เก็บเลย มาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนนี้เราได้กลีบดอกไม้ของเราครบทั้ง3กลีบแล้วนะคะ ครบทั้ง3ชั้นแล้วนะคะ เราก็จะมาตัวนี้เป็นชั้นที่1 สีแดงเป็นชั้นที่2 และนี่เป็นชั้นที่3นะคะ วิธีการต่อไปก็คือให้เพื่อนๆนะคะ ใช้นิ้วโป้งกดแล้วใช้นิ้วชี้นะคะ วางตรงกลางแล้วนิ้วกลางกับนิ้วโป้งนะคะ ดันขึ้นมา ดันกลีบดอกไม้เข้ามา ใช้นิ้วชี้ประคองด้านในไว้นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ จัดทรงดอกไม้ของเรา ทำเหมือนกันทุกกลีบเลย ต้องดันเข้ามานะคะ ดอกไม้เราถึงจะ ตั้งแล้วก็อยู่ทรงนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็คือให้ใช้ กาวลาเท็กซ์นะคะ ติดลงไป ที่ ชั้นที่1นะคะ ทาลงไปเลย แล้วใช้ ชั้นที่2ติดสับหว่าง ลงไปตรงกลาง แบบนี้ ใช้กาวทาที่ชั้นที่2แล้วติดลงไป สับหว่าง วางตรงกลางเราสับวางนะคะ จัดทรงให้สวยงามนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกไม้กลีบหยักของเรา สวยน่ารักมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูเก๋ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ